เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับพี่ต้น - สมพรยศกันนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเดินทางกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติ และได้มีเวลาฝึกซ้อมกับทางโค้ชหนึ่งนะครับโค้ชจุนนะฮะ แล้วก็น้องๆภายในทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเมืองทองทีวีของเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ต้นเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่จะจับพี่ต้น - สมพรยศมาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับมามาพูดคุยกับพี่ต้นกันครับ
ต้องถามต้นคำถามแรกก่อนดูแลตัวเองยังไงในช่วงโควิด สิบเก้า เอระลอกใหม่ระลอกสามระลอกสี่เนี่ย
อ๋อ ก็ อืม อย่างตัวผมเองก็พยายามมาทำงาน แล้วก็กลับไปอยู่บ้านพยายามทำกับข้าวกินเอง
อืม
อะไรงี้ครับ ก็คือออกไปแต่ละครั้งก็อาจจะซื้อซื้อแล้วก็กลับมาทำที่บ้าน
อืม ซื้อเยอะ
อะไรงี้ครับ
ๆอืม
แล้วก็ตุนของไว้นิดหน่อยครับ อาทิตย์หนึ่งสัก
ครับ
ได้สัก ทำได้สัก ห้า วันก็โอเคแล้วครับ
เออเออเหมือน
แต่บางทีอาจจะมีแบบเบื่อ ๆ ก็ เด ดิลิเวอรีบ้าง อะไรงี้ครับ
อาครับเหมือนกันกับหลายๆคนเลยเนาะออกไปจ่ายตลาดทีก็ให้มันได้เยอะที่สุดหลายวันเยอะที่สุดจะได้ไม่ต้องไปอีก
ครับ ครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น จะเป็นไป ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ซื้อกลับมาเลย
อืม
แล้วก็กลับมาทำกินที่บ้าน อะไรงี้ครับ
กินฝีมือตัวเองได้เหรอ
ก็แฟนทำ <chuckles> ก็
<laughs>
กินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับ <laughs> เหมือนโดนบังคับ
เอ๊ะ <chuckles> เอ๊ะพูดได้ด้วยเหรอ
อาพูดได้ครับ <chuckles>
<laughs> ถามสภาพร่างกายครับโดนจับวิ่งก่อนหน้าเนี้ยวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนเหมือนเหมือน player อะ keeper แต่ก็วิ่งเป็นยังไงบ้างสภาพร่างกายของต้น
ครับ คือ คือปีนี้ผม ผมโชคดีตรงที่ผมมีร่างกายที่มัน มันพอประมาณอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็เรื่องกล้ามเนื้อ
อืม
เรื่องอะไรเงี้ย มันโอเคอยู่แล้ว แต่ว่า
อืม
เรื่องระบบหายใจ อะไรงี้ครับ ต้อง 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 ต้องเติมกับเพื่อน แล้วก็ต้องต้อง
อืม
ต้องดีขึ้นให้มันเรื่อย ๆ อะไรงี้ครับ เพราะมันจะทำงานง่ายครับเวลามีระบบหายใจที่ดี
อืม
ส่วนเรื่องกล้ามเนื้อเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มัน ให้มัน ให้มันเหมาะกับซีซันด้วยครับ
ครับพอตอนเจอวิ่งเนี่ยเราเป็น keeper เราไม่ต้องไปเน้นแซงใครใช่ไหมเราเน้นแค่ครบรอบ
ก็ต้องมีเวลาครับ ก็ต้องมีเวลา
เออ
มีเวลา มี มี timing ของผู้รักษาประตูจะวิ่งได้ประมาณนี้ ผู้เล่นจะประมาณนี้
อืม
อะไรงี้ครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจที่วิ่งรั้งท้ายครับ <laughs>
<laughs> ถ้าเดี๋ยวมันวน loop มาเจอแบบนี้อีกก็ก็สบาย
ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มชินมาหน่อยหนึ่งครับ <chuckles> แต่ก็
อืม
แต่ก็ แต่ก็ยัง ยังเหนื่อยอยู่ อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าการ Recovery หลังจากที่เหนื่อยแล้ว อันนี้สำคัญกว่าครับ เพราะว่า
อืม
เวลาเรารู้สึกเหนื่อยปุ๊บ แล้วเราได้พัก เราต้องดู ดูตัวเองว่าเราหายเหนื่อยช้าหรือหายเหนื่อยเร็ว อะไรงี้ครับ
อืม ครับทีนี้เป็นส่วนของการฝึกซ้อมก่อนที่จะเจอโควิดก่อนที่จะล็อกดาวน์เนี่ยเป็นไงได้ฝึกกับน้องเอิญได้ฝึกกับน้องเทปน้องบินนะฮะเออเป็นยังไง
ครับ อืม ครับ ก็ ก็เข้มครับ ก็คือพี่หนึ่งเขาก็
อืม
เขาก็มี มี มีโปรแกรม มีรูปแบบมาให้พวกเราทำงานอยู่แล้ว แล้วก็สิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้คือ
อืม
คือเมื่อได้โปรแกรมไปแล้ว เราจะพัฒนาตัวเองยังไง แล้วก็ แล้วก็มีสมาธิกับโปรแกรมมากขนาดไหน อะไรงี้ครับ
มันดีตรงที่พี่หนึ่งเขาเหมือนเป็นพี่นะ
ครับเขา
ไม่ได้เหมือนเป็นโค้ชเท่าไหร่
ครับ ก็ ถามว่าถึงเวลา ถึงเวลา enjoy ถึงเวลาสนุก อะไรงี้ครับก็คือมัน
อืม
คือทุกคนไม่ ไม่ได้มีความกังวลอะไรมากมาย ก็คือพยายาม
อืม
ทำโปรแกรมที่ ที่พี่หนึ่งเขาให้ทำมา แล้วก็ แล้วก็พยายามดูแลตัวเองใน ในในทุก
อืม
ๆ วัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ว่า Trend ส ของ Keeper สมัยใหม่นี่ คือมันต้องออกบอลด้วยเท้า กลายเป็นโจทย์ที่ต้องซ้อมตรงนี้บ่อย
อืม
ๆ บ่อย
ตอนเนี้ยค่อนข้างสำคัญเลยครับ เพราะว่า
ๆอืม
เพราะว่าคือ
ไปทีมชาติมาก็ต้องออกบอลด้วยเท้า
ก็ระดับหนึ่งครับก็ ก็ต้องใช้
อืม
ต้องใช้ใช้ตรงนี้เยอะหน่อย
อืม
อย่างฟุตบอลสมัยใหม่ก็อย่างที่เห็นกัน
อืม
คือเขา เขาใช้เท้าเยอะมากอะครับ
อืม
แต่ แต่ แต่เราก็ต้องให้มันสัมพันธ์กับการ การใช้มือด้วย แล้วก็คือทุกอย่างมันต้อง มันต้องบาลันซ์กันน่ะครับ
ครับ ลืมแอบถามต้นไปในช่วงฟุตบอลยูโร หรือฟุตบอล เอ่อ อเมริกาใต้เนี่ย ได้มีชอบประตูคนไหนที่เหมือนเราแบบ
อ๋อ
เออ ชื่นชอบตามดูเขาไหม?
เขาเขาเชียร์อันนี้กันนะครับ เชียร์ เชียร์ยูโรกันอยู่ แต่ผม
เออ
ผมไปดูอเมริกาใต้ <chuckles> แบบเหมือนแบบชอบดูไฮไลต์
อเมริกาใต้
อะไรอย่างงี้ครับแล้วก็
อืม
คือผมชอบ Martínez อะครับ ของของ
อืม
ของอาร์เจนตินา
ครับ
ครับ ผม ผม ผมรู้สึกว่าเขา เขา เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ ที่ ที่ใช้เวลาในการบ่มเพาะตัวเอง
พิสูจน์ตัวเอง
เขาอยู่กับอาร์เซนอลมา โอ้โฮ ร่วม สิบ อะครับ
อา
แต่เขาก็สามารถที่จะใช้เวลาแค่ปี สอง ปี หรือ สาม ปี สามารถขึ้นมาได้
อืม
คือมัน มันเป็น มันเป็น timing ที่เขาสมควรได้รับ แล้วก็ผมยินดีกับเขาด้วย แล้วก็คือบันไดของเขา ความสำเร็จของเขาคือแบบเป็นสิ่งที่ผมแบบ พยายาม พยายามดู แล้วก็พยายามเป็นแบบอย่างใน
อา
ใน ในชั่วโมงบินนี้ อะไรอย่างงี้ครับ
ครับ มันก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจของประตูหลายต่อหลายคน ที่ส่วนใหญ่บางทีก็นั่ง นั่งดูเพื่อนซ้อมเสียมากกว่า ใช่ไหม พอถึงเวลาได้มีโอกาสเนี่ย
ใช่ครับ
Martínez ก็ทำให้เห็นเนาะ
อา ๆก็ประมาณหนึ่งครับ
ครับ อา อันนี้ในการซ้อมหลัง ๆ พี่เห็นหลายต่อหลายคนชอบมาเป็น Keeper อะ ซาดอร์ก็ชอบมาอาร์ตก็ชอบมา
<chuckles>
เอ๊ะ หวั่นไหมตำแหน่งเนี้ย <laughs>
เออ <chuckles> ก็ <chuckles> ก็ดีใจครับที่เวลาตอนผมซ้อมเสร็จแล้วมีคนมาเป็นประตูให้เพื่อนร่วมทีมยิง
<chuckles> อ๋อ เราจะได้ไม่ต้อง
<chuckles> ผม ผมจะได้ไปยืดไปอะไรบ้างครับ โอเคครับ ก็ดีใจครับที่ ที่ ที่เพื่อนอยากจะเข้ามามี มีส่วนร่วม อยากมาสนุกกับเรา ก็จะได้รู้ว่า ว่า การ การที่เวลาเรา เราพุ่งรับบอลน่ะมันมีความรู้สึกยังไง อะไรเงี้ยครับ
เออ แล้วดู สอง คนนี้ใครดูมีแวว
โอ้โฮ ก็มีแววทั้งคู่นะครับ โอ้โฮ
<laughs>
แบบดู ดูแบบดูเป็นงานเลย <chuckles> ดูเป็นงานเลยครับ
<laughs> ดูบินได้ อะฮะ นะครับ ก็ดูแลตัวเองช่วงโควิดด้วยนะครับต้นช่วงนี้ดูแลตัวเองครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
โอเคครับ Thank you ครับน้อง
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าในทีมเมืองทองของเรานะตอนนี้ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีแต่น้องๆฝีไม้ลายมือดีเต็มโควต้าในทีมหมดเลยนะครับแต่ละคนสามารถที่จะเป็นมือหนึ่งของแต่ละสโมสรได้ทั้งหมดเลยละครับการแข่งขันในการฝึกซ้อมก็ต้องสูงเป็นธรรมดาละครับเพราะฉะนั้นแล้วสโมสรเมืองทองก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้นะฮะเมื่อตำแหน่งผู้รักษาประตูมีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะสูงนะครับใครที่ลงมาเฝ้าเสาให้กับทีมเมืองทองของเราหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็การันตีระดับหนึ่งแล้วล่ะครับ ว่ากองหลังได้อุ่นใจเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งฟุตบอลสมัยใหม่เป็นฟุตบอลที่ build up เริ่มเกมตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยโค้ชมาริโอเองได้ลองทดลองมาเมื่อปีที่แล้วแล้วนะฮะ น้องๆได้ปรับตัวกันมาพักใหญ่ๆแล้วในเรื่องของการออกบอล build up ตั้งแต่แดนหลังขึ้นหน้านะฮะ และดูเหมือนว่าทั้ง สี่ คนที่ฝึกซ้อมอยู่ณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่ต้น พี่เอิญ น้องวิน แล้วก็น้องเทปนะครับ จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆด้วยนะฮะ ในเรื่องของการ build up เกมขึ้นมาจากแดนหลังนั่นเองล่ะครับ ให้กำลังใจ น้องๆทุกคนนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็รอวันที่ไทยลีกจะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้เห็นฟอร์มของแต่ละคนในการลงสนามเฝ้าเสาให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานั่นเองล่ะครับ